ลูกไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะค่ะ
เหมียว
อ๋อลูกไม่เอาลูกลูกไม่ต้องลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ FC วันนี้
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะลูกนะไม่ต้องกลัวค่ะ
แม่ได้
ไม่ต้องกลัวนะลูก
รับมอบหมายจากแม่เกียง คือให้ช่วยนำอาหาร ทั้งของน้องหมาและของน้องแมวมามอบให้กับพี่บุหลัน ซึ่งพี่บุหลันท่านนี้คืออยู่จังหวัดสตูลเหมือนกันแต่ละคนละอำเภอกับแม่ ก็ห่างกันประมาณ10 กว่ากิโลนะคะ แม่ก็เลย ได้นำอาหารน้องหมาแล้วก็น้องแมว ซึ่งพี่บุหลันเป็นคนดูแลทั้งแมวในบ้าน10 กว่าชีวิต แล้วก็แมวจรข้างนอกอีกหลายชีวิต รวมทั้งน้องหมาแม่ลูกอ่อนด้วยอะค่ะ ซึ่งพี่บุหลันแก
ทำไมลูกทำไมลูกนิ่งๆลูกนิ่งๆนะลูกนะ
อยู่คนเดียวอะนะคะ ซึ่งก
นิ่งๆนะลูก็นะ
รายได้ก็ไม่เพียงพอบางครั้ง
นิ่งๆนะลูก
คือถ้าวันไหนที่พี่บุหลัน ได้ คือมีรายได้เข้ามาน้องๆก็ได้กินอิ่มอะค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่
ใช่
พี่บุหลันรายได้เข้ามาไม่เพียงพอน้องๆก็ต้องอดกันอะนะคะ
ไม่มี
ซึ่ง แกก็เลี้ยงตามกำลังทรัพย์ ซึ่งถามว่าแกอยากให้เด็กๆอดไหม คนเป็นแม่นะคะ หัวอกคนเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกสิคะ
ใช่
ไม่มีใครอยากให้ลูกอดหรอกค่ะ แต่เมื่อกำลังทรัพย์
มันมอง
และปัจจัยไม่มี
มัน ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอานะ
มันก็เลย
เอาลูกไม่เอาลูก
ทำให้เด็กๆขาดแคลนอาหารนะคะ ซึ่งพี่บุหลันได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากแม่เกียง แล้วก็แม่เกียงก็เลยประสานงานกับแม่อ้อยว่าให้ช่วยนำพาอาหารมาส่งมอบให้เด็กๆ ซึ่งยังมีแม่หมาแม่ลูกอ่อนซี่มาขออาหารกับพี่บุหลันอีกด้วย ซึ่งก็มีหลายชีวิตนะคะ ที่พี่เขาจะ นำอาหารไปให้ ก็อย่างที่แม่บอกนะคะ วันไหนที่พี่บุหลันมีปัจจัยเพียงพอเด็กๆก็ได้กิน วันไหนที่ไม่มีรายได้เข้ามาเด็กๆก็ต้องอดอะค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ขออนุญาตนำ คลิปให้ FC ได้รับชมกันนะคะ แม่ขอเข้าไปหน่อยนะ เหมียวนะล
ไปลูกไปลูกไปูลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรค่ะลูก
ก แม่ไม่มีอะไรนะลูกนะ แม่ แค่เข้ามาดูพวกหนูนะลูกนะ
ไม่เป็นไรนะ
หนูไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
แม่มาดูนะลูกนะไม่ต้องกลัวลูก
เด็กๆเขาตื่นกลัวค่ะ
อ๋อ ฮะ
ล
กาแฟู
กกาแฟ
กาแฟดีๆนะลูกไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวค่ะมานี่มามาลูกมา
ลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะ หนู
มาลูกมาลูกมามาลูกมา
โอ้ยกาแฟไม่ต้องกลัวลูก
มาลูกมามาลูกมามานี่มาลูกมานี่มามานี่นะมาลูกนะมานี่มามานี่มามาลูก
กาแฟ
มานี่มามาลูกมา มาลูกมามาลูกมา มาลูกมามาลูกมามานี่มาลูก มานี่นะ อันนี้ลูกมานี่ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
นะคะ
รถรถนะลูกไม่ต้องกลัว
เด็กๆก็อยู่กันตามจุดต่างๆอะนะคะ ในบ้าน อันนี้คือสมาชิกในบ้านอะนะคะ ส่วนที่เป็นแมวจรข้างนอกก็อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็มีจำนวนหลายตัว ก็ เป็นความหดหู่นะคะสำหรับคนที่เป็นแม่เลี้ยงลูกสี่ขาด้วยกัน FC อย่าว่าแม่เลยนะคะว่าแม่ช่างที่จะหาเรื่องใส่ตัวแต่คือหัวอกคนเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกสี่ขาเหมือนกันนะคะซึ่งแม่ก็เป็นเพียงบ้านหลังเล็กๆที่ยังขาดแคลนเช่นกันแต่หากแม้นว่า แม่พอที่จะแบ่งปันหรือว่าเป็นสะพานบุญให้ได้แม่ก็ยินดีที่จะทำค่ะ ถ้าหากว่า FC ท่านใดเมตตาหรือว่าพอที่จะส่งอาหาร เด็กๆให้กับพี่บุหลันได้แม่ก็ยินดีกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้กินอิ่มอะค่ะ แม่ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะช่วยเหลือพี่บุหลันนอกจากว่าช่วยเป็นสะพานบุญให้ได้เพียงแค่นี้ค่ะ เพราะแม่ก็ยังขัดสนเช่นกันอย่างที่ FC ทราบอะนะคะ ก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่เกียงมากนะคะที่เมตตาเด็กๆเมตตาทั้งน้องหมาและน้องแมวให้น้อง ได้กินอิ่ม
ลูกมามาลูกมาลูกมามา
ซึ่งพี่บุหลันเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกเพียงคนเดียวอะนะคะ
ลูกมาลูกมานี่มานี่มาลูกมามานี่มานี่มานี่มาลูกมาถ่ายรูปมาลูก บังเก่งเลยบังมาลูกมากาแฟ
เนี่ยค่ะ
ปานน้ำชามานี่มาลูก
เด็กๆน่ารักมาก
มานี่มาลูก มานี่มาน้ำชาลูกชา
ดูสิคะ โอ้ย
น้ำชาลูกมานี่มาปัน
ดู
ปันปันมานี่มาลูกมาปัน
เห็นแล้วใจละลายเลยค่ะ
ข้าวต้มนี่ต้มนะลูกนะ
เออที่ต้มเหรอลูกข้าวต้ม
นี่ข้าวต้มค่ะ นี่ข้าวต้มน้ำปั่นมานี่ลูกปันมาน้ำชามานี่ลูกน้ำปั่น
พี่บูหลันมีอะไรจะฝากถึงแม่เกียงไหมคะ
แม่เกียงขา ป้าขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาแล้วตอนที่ว่ามันตื้นตันใจจนบอกไม่ถูก
ค่ะก็เข้าใจความรู้สึกนะคะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่เกียง
เข้าใจความรู้สึกคนเป็นแม่ด้วยกันอะนะคะในยามที่เห็นลูกอดลูกต้องหิวต้องร้องเนี่ยคือหัวใจคนเป็นแม่เนาะมันก็ทุกข์อะค่ะ แม่ก็ช่วยพี่เขาได้เพียงแค่นี้อะนะคะ ก
จ้า
็
นี่ลูกอันนี้ลูกอันนี้ฉันน้ำชาที่ตัวแรกเลย นี่ตัวแรก
น้องอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ
13 ปีแล้วค่ะ
13 ปีแล้วโอ
13 ปีตัวแรก้ อันนี้ก็มาก็มาทิ้งทั้งนั้นที่เก็บถ้าเก็บมา
อ๋อแมวจรเก็บทั้งนั้น
ที่เลี้ยงก็คือตัวนี้ตัวเดียวและกลายเป็นว่ามาเต็มเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ20 กว่าใช่
ค่ะ ค่ะเข้าใจ เรื่องไอ้โรคแมวงอกนี่เพราะว่าอ้อยก็เป็นเหมือนกันจ้ะ
ใช่ ตอนนี้น่ะเหลืออยู่ข้างบนเหลืออยู่14 ตัว
<laughs> สิค่ะ
ตายไป7-8 ตัวช่วงที่ว่าโควิดช่วงที่เขาเป็นในนั้นน่ะ
อ๋อตายไป อ๋อเป็นหัดเหรอคะ
เป็นหัดแมวตายไประเนระนาดตายแบบนั่นเลยอ่ะโอ้ยตายแบบต่อหน้าต่อตาแบบน้ำตาไหลนั่งแบบร้องแบบ
จ้า
ทำใจไม่ได้เลยลูก
เข้าใจค่ะเข้าใจความรู้สึกนะคนที่เราช่วยลูกไม่ได้อะค่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ตัวแรกนั้นโอเคเมื่อก่อนก็เลี้ยงดูดีนะได้กินของดีๆมั่งเดี๋ยวนี้ไม่นี่ได้กินอย่างแค่นี้แหละก็ได้แค่นี้แหละอย่าให้อดวันละมื้อก็ยังดี
จ้า จ้า ค่ะอย่างน้อยให้เขาได้กินวันละมื้อก็ยังดีให้เขาได้กิน
ใช่วันละมื้อก็ยังดีใช่ใช่
ดีกว่าไม่มีอะไรรองท้อง
ใช่ข้างบนพวกนี้จะพอได้กินหน่อยพวกที่อยู่ตามหนวดตามบ้านตาม ท้องนาอยู่ตรงนู้นอีกเยอะ
ค่ะ
ไอ้ท้องรถพ่วงน่ะหมาอยู่ตรงนู้นน่ะที่รถพ่วงนั่นแหละ
จ้ะ
ไอ้นั้นเขาอยู่ใต้รถพ่วงมันมีของสตูลค้าเหล็กนั้น มันมีรถพ่วงอยู่เขาก็ไปแอบอยู่ตรงนั้นแหละเพราะตรงนี้เจ้าของก็จะ
อืมค่ะ
เจ้าของสตูลค้าเหล็กก็จะวางยา
อ๋อค่ะ
เขาไปพูดเขาบอกว่าเขาจะวางยาไปป้าไปถามที่ว่าบ้านคนงานตรงนั้นน่ะก็บอกว่าเห็นนั่นได้ยินข่าวว่าเถ้าแก่ก็จะวางยาป้าบอกว่าอย่าวางมันเลยนะไม่เป็นไรหรอกไม่ให้กินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าให้กินเอง
อืมใช่จ้ะ
แต่ว่า ถ้าเขาไปทางนู้นก็ไล่ให้เขามาทางนี้ซะอย่าให้เขาไปที่เขาทำงานอยู่ให้ไล่ไปอยู่ข้างหลังในป่านี่เลย
จ้ะ
นะ
จ้ะ
ไปอยู่ในป่านี่เลยเดี๋ยวป้าก็ค่อยกลางค่ำกลางคืนป้าก็ค่อยเอาไปให้มีวิธีก็แล้วกันแหละคนถ้ามันใจมันไปอย่างนั้นแล้วมันมีวิธีทั้งนั้นแหละมันไม่กลัวอะไรแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่กลัวอะไรเลยลูกมันไม่กลัวอะไรเลยกลางค่ำกลางคืนเราไปได้ ยอม
เข้าใจความรู้สึกนี้ค่ะ
โอ้ยอมนี่ยังคิดอยู่ว่า ทำไม มันนั่งนึกว่าทำไมมันเป็นได้ถึงขนาดนี้นะทำไมนี่อยู่สบายสบายทำไมไม่ทำ
มันมองผ่านไม่ได้ไงค่ะใช่ค่ะ
มันมองผ่านไม่ได้มันเห็นไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็นไรก็ไม่อยากจะเห็นเลยไม่อยากจะไปไหนตลาดนัดก็ไม่อยากจะไปเข้าไปเลยเดี๋ยวก็เจอกลับมาก็นั่งร้องไห้
เออเข้าใจเหมือนกันความรู้สึกนี้เหมือนกันค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะนั่นแหละ
ค่ะ แม่ก็ ถ้าเกิดว่า FC ท่านใดที่เมตตาอยากส่งอาหารให้เด็กๆก็สามารถส่งให้พี่บุหลันได้นะคะเมตตาเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าท่านใดที่พอที่จะ ส่งอาหารได้อะนะคะแม่ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่เกียงมากนะคะที่เมตตาบ้านเด็กๆบ้านพี่บุหลันค่ะ สวัสดีนะคะ